สวัสดีทุกท่านตามเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมโต้งฮา CHANNEL นะครับ วันนี้มารีวิว ห้องอบสมุนไพร แบบอบได้คนเดียวนะฮะ มีเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วก็ขึ้นโค้งอย่างนี้นะ แล้วก็เอาผ้าบูชิดปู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  แล้วก็ทำหม้ออบสมุนไพรทำท่อ มาต่อเข้าในตู้อบสมุนไพรนี่อบได้แค่จำนวน1คนเท่านั้นนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ เห็นโครงสร้างไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ดูภายในแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็ตามผมได้เลยนะครับ เก้าอี้ตัวเดียว เอาโครงไม้ก็ได้นะครับ มาทำเป็นโครงเอาผ้าแล้วก็ได้คลุมนะครับ แล้วก็ต่อท่อเข้าไปแค่นั้นเองครับ หลายๆท่านคงอยากจะทำหรือว่าอยากทำดีกว่านี้ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม และพี่ๆท่านไหนมีไอเดียสุดเจ๋งก็อย่าลืมตอบใต้คอมเมนต์ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ